เอ
เจ๊คือไว้ดำคือมึกอยู่
อ บ่ได้ว่าดำเพราะว่าได้ว่าเจ้าดำ ซอยที่ล่ะเอาโดดเด่น
30กีบ
อิหยังนอกบานนี่
30 กีบวะนี่
30กีบก็เป็นสีขาว
เอา
เขาแซ่อิหยัง
คือ เขาเซฟอร์มาลีน
บ่
อืม
เออเสียผมบ่ได้บอกเป็นตาย้านเลย
<laughs> มันบ่แสบดอก
เสียสมสายสู้
มันบ่แสบดอก มันบ่คือจังของแถนบ่หอม
เอากินกินกิน
<laughs> กินยังวะ ไข่ลัง
โอ้ไข่หลัง ใส่ไข่หลังเลยเว้ย
อืม ครั้งแรกเนาะ
บ่
อืม
จุไข่หลังครับ ครั้งแรกคุณบ่ เออ คือซอยบางแท้
มันสิสวยไง
ใส่มันหนาๆเลยเป็นหยัง เออ เอา ดึกวันนี้
พี่ <laughs> เสียงอยู่ในพี่
อู้ไข่หลัง ไข่หลังจำจุครับพี่น้องครับผมนะเด้อ
อื ม
โอ้เนื้อสดๆครับ ไข่หลังจำจุ
อืม
ผักใส่
อืม อืมพักกันคืองามนะ พักกันใจคืองามนะ
งามไหมเนาะ
หอมมัน
งามคือคนนี่บ่
คนงามกว่า
จำแก้ว
อืมเอองาม
30กีบพันตับ ไข่หลัง โอ้สีก็เลยตัวนี้
ใส่นี่น้ำ อืมห่อ
โอ้หัวเลยวะ
จำลงไป
จำ
อ
โผดผู้เว้ย
ืม
พักม่วนใส่ กลางแดด
มันสิเป็นหยังแต่ดำหนากินหิวเขาก็ยิ่งกินอยู่กลางไอ้หน้าคุณ
เอาใส่ใส่ กินยังมื้อนี้
อ่า
โอ้ไข่หลัง
ขยังขยัง
ไข่หลังเลยครับพี่น้องมื้อนี้ไข่หลัง โอ
อืม้
ไข่หลังงัวหน่อย โอ้ มีออกคำเพิ่นื
อ ม
ของสอบบ่ได้กินตับกินไข่หลังก็ยังดีเพิ่นว่า ใส่หัว
โอเคเลย
เอา1,030กีบนะ ไข่หลัง1,030กีบ
เดี๋ยวงับเขาไกลๆเลย มันบ่คักมันบ่คัก
30กีบก็เป็นสีขาวเว้ยมื้อนี้ มักสีดำเพิ่นว่าสีขาวบ่ค่อยมักปานใดนะ
มันบ่หอม มันบ่หอมสีดิ
แดดจักแดดจักอันนั้นเด้อ
อืม
เป็นไงสุดยอด โอเคบ่
บ่
<laughs>
บ่ได้จับ
บ่ได้ตับบ่โอเคว่าซั่นบ่มีตับให้กินมื้อนี้
อืม อุปสรรคหลายหลายเนาะ
เบิดกับไก่เบิดกับลูก
เสาร์อาทิตย์กับลูก ยามมันวันธรรมดากับไก่บ่
เออ ปวดผู้หมูแตง
อุปสรรคเจ้านี่หลายเนาะ
โอ้เนี่ยไปอีกแล้ว เอา
สิบ่ได้กินกูว่า
เอาอันนั้นมา เอามา จำจะคำสองคำนี่นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีแนวแก่ได้มื้อนี้
แต่ว่าเขานั่นอุ่นเทื่อที่สองมันบ่เหนียวติดมือ
เออคือเหนียวเอามา
แต่ว่ามัน
ไม่ทำการเป็นเสียเวลา
หยัง
ณ ขนาดนี้ต่อไป
อยากเว้าก็เว้าที่กินอ่ะ
จ้ำจุไข่หลังครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ
ไข่หลังไงนี่ ไข่หลังไงนี่ แซ่บๆ ไงนี่พี่น้องเอ้ย
บ่สู้ตับเว้ย เขามักตับกว่า
บ่ จ้ำจุไข่หลังพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นสี
ซื้อมาต่างหาก ซื้อมายำมื้อนั้นมันยัง แล้วมากินนำ
ผักใส่ มื้อนี้พบพ้อกับเมนู ซอยจุ
ซอยจุไข่หลัง
เนื้องัวน้อยครับพี่น้องครับ
แต่ว่าพอดีเนาะ
ฮะ
เนื้อน้อย
พอเนาะ ใส่ เอา
เอาผักบ่
ฮะ มักผักใส่บ่
ข้อยว่าผักใส่สำหรับข้อย ข้อยว่ามันเหม็นเขียว แต่ว่าหมากมันไข่แน่
30 กีบ 30 กีบแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แมงวันบ่ แมงวันมา มาพี่น้องมา จ้ำจุนำกัน
หนังมันหน่อยพออยู่เลย
หนังมันหน่อยครับ โอ้ย ลืมมาขาดยังเลย
ขาดนะ
ขาดแนวแก่
แก่ก็ไม่จะส่งละ <laughs> แก่ไม่จะจับ
ขาดแนวแก่ครับ ข้าวเหนียว เพิ่นมักไข่หลังด้วย
มันไม่จับเนาะ
ตับบ่มีตับเบิด ไปรุ่นหมู่เลยบ่ได้ตับ ได้แต่ไข่หลังมา ไปซื้อเนื้อบ่ได้ตับแม่ออกค้ำเครียดให้
เซ็งเลย แจ้งเลยข่อย
โอ้พันพร้อม สุดยอด